โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod เช่นเคยครับ mod นี้ก็เป็นของ Minecraft Pocket Edition นะครับ 0.14.0 นะครับ Build 6นะครับนี่ก็วันนี้ก็จะเป็น mod สลามยักษ์นะครับก็นี่ครับ mod สลามยักษ์มันก็จะเป็นแบบเหมือน แค่สลามตัวใหญ่อะสยาม <laughs> โอเคครับก็นี่ครับวิธีเสกครับก็นี่ให้เสกนี่เอา spawn slime ออกมาครับนี่แล้วก็กดเปิดนี่เปิดตรงนี้ด้วยครับเนี่ยเปิดตรง difficulty เนี่ยกดเปิดด้วยครับนี่เดี๋ยวไม่งั้นจะปล่อยไม่ได้ครับโอเคพอกดเปิดปั๊บก็ให้ปล่อยครับนี่ก็จะได้สลามยักษ์แบบนี้ครับ นี่ครับแบบนี้นี่ดูครับเอาหันหน้าทางนี้ นี่ครับดูหน้าตา มันจะใหญ่ไปหน่อยเฮ้ยตีไม่โดน อ๋อ เอาเจอวัวซะงั้นโอเคครับนี่ก็นี่แบบนี้ครับ ก็จะตีได้ครับแต่ต้องอยู่ตรงกลางครับเพราะว่ามันเหมือนเป็น texture pack อะไรแบบนี้ครับนี่ประมาณนี้ครับ พอตีไปมันก็จะแยกร่างใช่ไหมล่ะนี่ครับก็เป็นแบบนี้ โอเค นะครับก็ตีอีกก็เช่นเคยครับแต่รู้สึกว่าอันนี้ทำไมมันตีไม่ตายเอ้าตายนี่ว่าเอ้าไม่ตายนี่ว่า เนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ตายยากๆครับเนี่ยไอตัวใหญ่ครั้งที่สองนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจครับ ไม่ตายสักทีครับดู ถึกไปไหนจะถึกไปไหนเนี่ยครับโอเคครับก็ mod นี้ก็เป็น mod แบบ APK ครับก็เอาไปลงได้ครับโอเคนี่ครับถ้าจะให้มันออกไปครับก็ให้มาปิดตรงนี้ครับนี่แบบนี้ครับโอเคครับวิธีลง mod นี้ครับก็ให้โหลดไฟล์ mod มาครับ ให้โหลดไฟล์ mod มาไฟล์ mod จะเป็นแบบ APK ครับพอโหลดมาแล้วก็ให้เรากดติดตั้งครับกดติดตั้งแล้วก็ให้เข้า Block Launcher ครับโอเคกด Launcher Option แล้วให้กดเปิดตรง Manage Add-on นะครับนี่เปิดตรงนี้แล้วก็ให้กดออกเข้า Block Launcher ใหม่นะครับ โอเคออกเข้าใหม่ แบบนี้ครับแล้วก็เข้าเล่นตามปกติเลยครับ โอเค มันก็จะเล่นได้แบบนี้ครับโอเค ก็อย่าลืมเปิดโหมดนี้ด้วยครับไม่งั้นจะปล่อยไม่ได้ครับนี่ แค่นี้เองครับโอเคครับมอดก็ลงง่ายๆโอเคครับสำหรับวันนี้ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย